เราเคยจะมาแล้วนะ แต่ว่าเรามาไม่ถึง หมดเวลา เวลาไม่ทัน วันนี้เราได้กลับมาแล้ว ที่ Kawagoe อ๋อ อ๋อยอ ร้านขายขนม
ขนมไส้ต่างๆยังไม่ได้กินไอฮิโรชิมาเลยนะ <laughs> ที่ว่าไข่กับกะหล่ำปีทอดนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เจอเลยนะเราแบบว่าไม่ได้ไปเดินเจอ
เตรียมตัวโชว์แล้ว คาดว่า
นี่จะซากุระหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ
เราก็ดูไม่ออกนี่เขาคิด
มันใหญ่มันใหญ่ไปป่ะ
ใช่ไทย
ใช่เหรอ ดูมันใหญ่ไปเนาะ ต้องอ่านนู่นต้องสแกนป้ายนู่นแล้วรู้
CMC ที่ไม่ดีนะ ก็ผูกไว้
โอ้มาผูกไว้นี่เห็นเขาเอามาแล้ว
CMC ที่ไม่ดีเอามาผูกไว้ตรงนี้ เหมือนเป็นโบสถ์เก่า ต้นซากุระ
เดี๋ยวต้องถามวัยรุ่น
มันเล็กที่มันเล็กมาเขียวเหมือนนั้น
นี่ต้นซากุระนะ
นะ
สวัสดีละ
ไม่นี่มันยังเด็กอะไรแค่นี้ ไอ้นั่นมันจะสูงก็
เมื่อกี้เห็นพระพุทธรูป500องค์น่าจะอยู่ทางนี้แหละเพราะมีคนเดินมาทางนี้หรือว่ามันเป็นประตูทางออกก็ไม่รู้
ขนาดกลาง นี่ไม่ใช่เลย ที่ว่าที่ไม่ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
500 status of นี่500 statue of ระฆังเนี่ย500พระพุทธรูปอ่ะ โอ้โน่นนะโน่น
ไปเราไปดู
รูปเล็ก
อ๋อ ไม่มีทางเข้า
ๆนี่
นี่แหละนี่มันช่องทางนี้ ยังไม่เปิดทีเหรออ๋อมี
เออ
ไม่พลเข้าทางนี้พลเข้าทางนี้แหละ เนี่ยคนนั้นเขาเดินเข้าไปแล้ว เราจะไปดูรูปปั้นพระพุทธรูป500องค์ โอ้ธีมซากุระมาแล้ว มาค่ะ เขาต้องเสียตังค์ไหมเนี่ย
Ticket อ๋อพี่นึกว่าต้องซื้อบัตร
ต้องบอก
นั่นน่ะ
นี่ต้องมีที่เขาขายตั๋ว
นู่น ticket ตรงนู้น
นี่ไทยตอนออกคงสวยเหมือนกันนะตรงนี้นะ
ต้นเดียวก็สวยแล้วนะ
ใช่
ไอ้นี่ที่ดูดิเป็นทางเดินอ่ะ
นั่นเนี่ย
คนยังตู้
สวยมากเลย
โอ้ไม่ร้อยใช่ไหม
นี่
ไม่ไอ้นี่นี่ ประตูรูปไม่แล้วก็บ้าคอยตีเลียด <laughs> แล้ว
ประตูไม้เสาโทริไม่รู้อยู่ตรงฝั่งไหนนะคะเมื่อกี้เรา
ตาอิน
ถ่ายให้ด้วย เขาไปเทลกันแล้วนะ
ใครไปเทลเราต้องทำนะ
พันรูป พันรูปที่ประตูวัด สะพานอย่างเย็น เย็นจริง นี่ใบบัวบกเขาใหญ่แท้มะจังหวัดไซตามะ เมือง Kawagoe
ตัวเรื่องใหญ่ตรงนี้
เรามาเจอกับ พิธีแต่งงานอีกแล้ว ครั้งแรกที่เรามาญี่ปุ่นแล้วเราไปศาลเจ้า แห่งหนึ่ง ก็มีพิธีแต่งงาน เขาจะดูแบบ น่าชมมากเลยแบบ ใส่เกี๊ยะ
ตบมือตบมือ
ครอบครัวนะญาติ
ตัวดีหมดเลย
ส่วนเพื่อนๆน่าจะยืนอยู่แถวๆนี้แหละพี่มดว่าเป็นไปได้ว่าเพื่อนมาด้วย
กันเองเขายังไม่รู้เลยเนี่ยเขาต้องคอยบอกว่าเขาก็แบบขอโทษอะไร
แต่เขาก็บอกสุภาพนะ
ใช่แต่ว่าก็คือเขาก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าเขาคงไม่ค่อยมีแต่งแบบโบราณนะ ค่าใช้จ่ายคงเยอะหรอว่า คนรวยจริงๆที่แต่งนะ
โอ้โหเขาแต่งงานแต่เขาใส่ชุดสีดำนะ แบบว่าสุภาพนะ
อืม ใช่
ผู้หญิงก็ใส่สีดำ
น้องตุ๊กตาน่ารักอ่ะ อืมไป
ไปได้ปะ
ไป
ไม่ทัน
นี่ที่เราคุณหิวกลัวแล้ว
เนี่ย
เออไม่เป็นไร
น้องเจ๊ก็แต่งงานเหมือนกันนะ มาร่วมพิธีเหมือนกันพระสุถ่ายรูปยังพระสุ
แต่ดนตรีเศร้าจัง
<laughs> ของชำร่วยของชำร่วย
แล้วทำพิธีในนี้นะ สองจุดตรงไหนแล้วถ่ายรูปนู่นนะแกไปยังถ่ายรูปอยู่เลยนะสองคน
อืม
นั่นเดินไปนู่น
เราคอยดูลูก
แกว่าสองจุดอ๋อเนี่ยนี่
นี่ไง
นี่ที่แกหาแกเอาให้ไทยดูในมือถือแกนี่
ไปไหม เรามาแล้วปะ
ที่ไม้ไม้นั้น ที่แกหาอยู่ว่าเขาถ่ายตรงไหน ก็คือแกดูรีวิวมา
อืมอืม
ไม่ได้ดูเลยนะเมื่อกี้ไล่อยู่ด้านนู้นนะ
เออให้เข้าห้องน้ำให้เสร็จเลยแล้วก็เดี๋ยวออกไปเซเว่น
อ๋อค่ะ
นี่แต่งงานยังใส่ชุดดำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แปลกประหลาดแต่ว่า
ฮ่า
ไม่สุภาพไงจี้สีสุภาพสีเป็นทางการ
สีสุภาพของเขานะ
เออ เขาไปอยู่ตรงนั้นนะเป็นซุ้มแต่เราก็ไปถ่ายได้แต่ว่าไอ้ซุ้มที่เป็นโค้งมันที่หาไม่เจอ
ถ่ายตรงนี้ให้พี่มดหน่อย
นี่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  มันอยู่ด้านหลังนู้นนะนี่แบบนี้แบบนี้
อ๋อโอ้สวย
อ่ะ เดินไปพอแต่งงานนี่เขาเลี้ยวขวาอ่ะมันจะเป็นไป
ถังสาเกเหรอ ถังสาเกเหรอ
แบบอวยพรอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไปไป
ที่อวยพร
นี่ นะที่อวยพรอ่ะนะยกด้านนู้นไปเลย
อ๋อนี่แขกเขา นี่แขกเขาเห็นไหม้
โอ แขกเข้านี่
อืม
นี่ตรงนี้
ให้มันที่เขาปลูก
ที่ขายไม่เรียกผูกนี่
ไป หน่อยนึงไปถ่ายไหม
ไปไหน ไปสักหน่อยมา
ไปมาแล้วมาแล้วไป
結ぶとこあった。
ไทย มันหวานนี่
อ๋อเขาขายหวานเหรอ
คนนะ อ๋อนั่นไงคน มันหวาน
หวาน นู่นน่ะเขาขายมันหวาน
นี่เขาซื้อเครื่องรางนะ ไม่อย่างที่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้งานศพงานแต่งเขาก็แบบนี้แหละเขาสีดำเขาถือว่าเดี๋ยวเราข้ามไปเดินฝั่ง
เป็นที่สากลไง
ไม่ไปไม่ได้อยู่
ไปยาวเลย เดินไปได้เซเว่น เราก็อยู่เซเว่นนะ
<laughs> เมื่อเช้าเราชอบเซเว่นไปแล้วหน่อยหนึ่ง
แต่เด็กญี่ปุ่นไม่ค่อยน้องเหมือนเด็กฝรั่งนะ
<laughs>
ไม่ค่อยเจอเด็กญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวดูแลก็อย่างนี้ไป
โอ้
ค่ะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถเพื่อไปเดินเที่ยวต่อที่ย่าน เมืองเก่าของ Kawagoe นะคะ ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปที่ย่านเมืองเก่า Little Edo Kawagoe นะคะ
เย็น
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ
ตอนนี้จะ 11 โมงแล้วโอ้สวยจัง
สวัสดีค่ะ
ฮะ
มันที่สวนรถกว้าง
อ๋อ เห็นไหมเรา